ก็ ตอนนี้ก็เกือบจะ9 โมงคิดว่าจะเป็นงานที่ต่อเนื่องซะหน่อยนะครับแต่ไปมาวันนี้ก็เจอเหตุการณ์ <laughs> ทำให้เราถ่วงเวลาอีกแล้วนะครับก็คือว่าตอนแรกอ่ะตัวนี้จะจบงานแล้วแต่ว่า ลูกค้าดูแล้วนะครับข้าวนะครับข้าวมาไม่ครบนะครับแล้วผมกำลังจะ แจ้งทาง LINE MAN แล้วนะครับผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้า แจ้งไปเหมือนกันนะครับ แจ้ง2ทางมันจะได้เร็วขึ้น แล้วก็ทางร้านก็โทรมาหาผมว่าให้เข้าไปเอาได้ไหม ตอนนี้ผมคือ สองจิตสองใจก็คือถ้าเข้าไปเอาได้ไหมก็ได้แต่มันจะไม่มีหลักฐาน <laughs> ให้คนดูไงว่า เงินเนี่ยมันไม่ได้เข้าแอปไงครับเข้าใจไหม ก็ถ้าเราแจ้งไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานงานที่ร้านว่าจะให้เราเข้าไปรับเองหรือว่าจะส่งใหม่เหมือนเดิมแต่ทางร้านโทรมาหาเราก่อนว่าให้เราไปเข้าได้ไหม ให้เราไปเข้าเอาได้ไหมแล้วก็มาส่งเพราะว่าเป็นออเดอร์ของผมไงผมจะได้ ไปรับไปส่งได้ง่ายๆเพราะผมรู้ทางที่มาส่งของลูกค้าแล้วไงโอเคนะครับ อ่ะโอเคไปรับสินค้าดีกว่าข้าว2ถุง30 บาท ข้าวเปล่านะข้าวเปล่าเพราะว่ากับข้าวที่ลูกค้าเขาสั่งมา ค่อนข้างเยอะนะ มีแต่กับไม่มีข้าวนะเพราะผมก็ไม่เห็นกันเพราะว่าเขาใส่ถุงมาแล้วก็ข้างในมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมก็เห็นข้าวเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นราดข้าวอะไรเงี้ย นะฮะ โอเค มารับแล้วครับผม
พี่จะเป็นค่าเสียเวลาเท่าไหร่เอ่ย
เอาขั้นต่ำที่ส่งก็42 บาทพอแล้วครับ
แม่จ๋าไม่เป็นไร
ครับผมเพราะว่าลูกค้าเขาก็อยู่บางแคเนี่ย
โทษทีลูกสาวลืม
ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าลูกค้าเขาก็คนดูเพราะของมันเยอะไงผมก็คิดว่ามันครบแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะคะอีกสอง
ไม่เป็นไรครับ40ก็ได้ครับพี่ช่วยกันครับครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลูกค้าโทรมาพี่ลืมข้าวเปล่าหนูหรือเปล่าอ้าว
ใช่ ใช่ครับ
ก็มาบอกว่าให้แล้วเอ้าไม่ใช่ล่ะ โทษที
ครับผม อ๋อไม่ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายครับทางร้านเขาจ่ายให้แล้วครับ ครับ ต้องขอโทษทางร้านด้วยเพราะว่าบางทีออเดอร์เขาเยอะเขาอาจจะลืมได้นะครับขอบคุณมากครับผม ก็มาสรุปซะหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเช็ด หน้าจอก่อนนะครับผมก็มาสรุปซะหน่อยนะครับเหตุการณ์นี้ก็คือว่า ถ้าเอาง่ายๆจริงๆทางร้านน่าจะลืมจริงๆเพราะว่า ตอนที่ผมไปรับนะก็มีประมาณ2คัน2คันก็คือคันผมกับอีกคนนึงแล้วก็มาต่อหลังอีกคนนึงก็ประมาณ3อ่ะแต่ว่าอีกคนนึงเขาได้ไปก่อนไงปุ๊บแล้วก็มาถึงคิวผมทำแล้วก็อีกคนนึงรออยู่อะไรเงี้ยใช่ไหม แล้ว ทางแม่ครัวก็ทำเสร็จแล้วนะครับก็ให้ลูกเขานั่นแหละ <laughs> ช่วยจัดแต่ไปไปมาลูกเขาลืมครับลูกเขาลืมมา เอามาให้แต่ว่าที่เขามาคือผมก็คิดว่ามันครบแล้วแหละเพราะมัน2ถุงอ่ะมันน่าจะครบอาจจะมีข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ขับมา ก็นั่นแหละครับตามนั้นแหละสุดท้ายก็คือลืมแล้วผมก็จะไปแจ้งแต่เขาทางร้านก็โทรมาผมก็ ออกไปรับ <coughs> นะ ก็เอาจากทางร้านอ่ะ40 บาทนะครับที่จริงผมจะเอาสัก42แต่ว่าทางร้านเขา มันเศษ2 บาทใช่ไหมก็บอกผมก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า เพราะว่าตอนนี้ที่ผมอยู่ไกลไหมก็ต้องบอกว่าไกลนะมันอยู่ที่ประมาณ 50-60 บาทนะ50-60 บาท แล้วก็ เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่า เส้น สาย2อ่ะเส้นสาย2อ่ะ เวลาเนี้ยประมาณเที่ยงๆอะไรเงี้ย ไม่ต้องเที่ยงหรอกมันตลอดทั้งวันน่ะนะครับว่าติดขนาดไหนถ้าใครอยู่แถวๆบางแคเนี่ยจะรู้เดอะมอลล์บางแคเนี่ยเส้นเนี้ยครับเส้นกาญจนาเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าเส้นอะไรเดียว แถวๆบางแคเหนืออะไรเส้นเนี้ยที่ไปทะลุเดอะมอลล์อย่างเงี้ย ติดตลอดทั้งวันนะ กว่าจะขับอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนานมากนะนานมากผมก็ช่วย ทางร้านนะคะสุดแล้วนะครับนะเพราะว่าถ้าเอาจริงๆแบบมือขึ้นหน่อยก็น่าจะได้สัก2ตัวด้วยซ้ำไปนะแต่ก็ช่วยๆกันเนาะ ก็ว่าถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะครับลูกค้าเขาไม่ได้ หัวร้อนใจร้อนอะไรมากมายนะครับก็คุยกันแบบว่าทำความเข้าใจคุยกันนะครับผมว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆครับเพราะทางร้านลืมผมก็ช่วยทางร้านเหมือนกันนะ ก็ลืมจริงๆอ่ะก็ต้องให้อภัยกันบ้างนะครับแล้วก็บางคนอ่ะอันนี้ต้องบอกตามจริงนะครับบางคนอ่ะไลน์แมนบางคนอ่ะเนี่ยถ้าเป็นผิดอะไรอย่างเงี้ยไกลนิดไกลหน่อยอะไรเงี้ยผมบอกเลยยกเลิกอย่างเดียวให้ทางร้านเขารับผิดชอบอย่างเดียวเลยนะครับ บางทีเราต้องเห็นใจบ้างแต่ว่าที่เป็นการที่ถูกต้องที่สุดนะครับที่ถูกต้องที่สุดก็คือต้องแจ้งไป นะแจ้งไปเพื่อให้เขารับเรื่องนะครับ รับเรื่องแล้วก็ให้ทางร้านรับผิดชอบแต่ว่า ในที่นี้ถ้าเรารับเรื่องแบบ ถ้าเราเรื่องแล้วสรุปมันก็จะตกอยู่ที่เรา เข้าใจไหมฮะสรุปมันก็จะถ้าแจ้งไปแล้วก็สรุปตกอยู่ที่เราว่าเราจะเข้าไปรับให้ไหมหรือว่าไม่ถ้าไม่ทางร้านก็ต้องเรียกรถเองก็ประมาณนั้นแต่ทางร้านเขาก็จะวุ่นวายขึ้นมาว่า เขาไม่รู้ว่าร้าน ลูกค้าอยู่ไหนก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งแล้วก็ยิงงานอะไรมามันจะวุ่นวายกว่าเดิมนะถ้าเป็นไปได้ช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับผมโอเควันนี้ก็ได้1คลิปแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ ปกติก็คือจะยกเลิกแล้วก็ลูกค้าก็บอก รับเงินเป็นเงินสดอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ